สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวราศีกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมนะคะ การเดินทางของดาวในปักหลัง มกราคม 2565 มันมีดาวยก อยู่ 4 ดวงดาว วันที่ 16 มกราคมวันครูเลยค่ะ ไม่ใช่วันที่ 14 มกราคม 2565 ดาวอาทิตย์ ยกเข้าสู่เรือนภพวินาศ เริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ เรือนภพวินาศเนี่ยค่ะ เพราะว่าเรือนภพวินาศมันคืออะไร ค่าใช้จ่าย หนี้สิน สิ่งที่ต้องชดใช้ ดาวอาทิตย์คือตัวแสงสว่าง ในเมื่อดาวแสงสว่างเข้าสู่เรือนวินาศ ชาวราศีกุมภ์ก็ต้องระมัดระวัง แต่คำว่าวินาศคืออะไร คือสิ่งไม่นึกฝันค่ะ มันไม่ใช่ว่าวินาศแล้วจะหายนะทุกคนในเมื่อคำว่าวินาศมันคือสิ่งที่ไม่นึกฝัน มันน่าจะมีสิ่งดีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะคนหนึ่งราศีหนึ่งลัคนา มี หลายสิบล้านคน ใครล่ะที่จะดวงดี ถ้ามองในด้านบวก วินาศคือความไม่นึกฝัน เอาด้านบวกนะคะ เอาด้านบวก เอาด้านบวก ไม่เอาด้านลบ คุณจะเกิด อะไรที่เป็นสิ่งไม่นึกฝัน คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ คุณอาจจะคิดอยากจะได้ อยากจะครอบครอง หรือมีเหตุให้คุณได้ หรือมีเหตุให้คุณได้ครอบครอง ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างค่ะ คนเกิดวันจันทร์เป็นทุกขลาภ ถ้าหลังวันที่ 16 มกราคม 65 คุณเกิดทุกขลาภอะไร คุณอาจจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมาเป็นด้านบวก คนเกิดวันอังคาร โชคลาภตำแหน่งงาน หรือหน้าที่การงานโดยไม่คาดคิด คนเกิดวันพุธกลางวัน คุณจะมีเรื่องดีๆปรากฏ โดยที่คุณ อมทุกข์มาเป็นปีละ อยู่ๆมันก็มีแสงสว่างวาบทำให้คุณคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ คนเกิดวันพฤหัสบดี ไม่รู้จะทำนายยังไง เพราะว่าความวินาศของคุณตอนนี้ท่านเป็นเจ้าของเรือนคือปัญหาและอุปสรรค ถ้ามองในแง่บวกแล้วกันค่ะ มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทำให้คุณ เห็นหนทาง หรือแก้ปัญหาที่คุณมีอยู่นั้นได้ คนเกิดวันศุกร์ สุขภาพวิถีชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป บางคนตกงานอยู่อาจจะได้งาน หรือกำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำงานอะไร มีเกณฑ์ได้เลยค่ะ คนเกิด วันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่ะ อาจจะเป็น หนึ่ง สำหรับท่านที่อยากจะได้บุตรหลาน อยากจะได้สามีภรรยา อาจจะเจอใครสักคน มาเติมเต็มชีวิต คนเกิดวันพุธราหู คนเกิดวันพุธราหูเนี่ยค่ะ คนเกิดธรรมชาติของวันพุธราหูเนี่ยค่ะเป็นสาย ใต้โต๊ะใต้ดิน เป็นสาย เขาเรียกสายล็อบบี้ ถ้าคุณ กำลังจะทำอะไรสักสิ่งสักอย่างอยู่เพื่อให้เจริญเติบโตในอนาคตข้างหน้าบอกเลยว่าก็ลุยได้เลยนะคะคุณอาจจะได้ผลเกินคาดนี่คือคำทำนายด้านบวก คำว่าวินาศเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันมีดาวอีก3ดวงขยับค่ะ มันมีดาวอีก3ดวงขยับ ซึ่งมันจะไปส่งผลในด้านบวกกับชีวิตของคุณได้มากเลย คำว่าด้านบวกก็คือคำทำนายด้านบวกที่ดิฉันทำนายไปในช่วงแรก ไอ้ดาว3ดวงเนี่ยค่ะอาจจะมาช่วยส่งเสริมให้คุณสว่างไสวและก็ไปในแดนบวกมากยิ่งขึ้น ยิ่งท่านที่ทำบุญมา ดาวบุญคือดาวพฤหัสบดีตอนนี้กำลังคุมร่างคุณอยู่ จะบันดาลหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณได้แน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าทุกคนมีพื้นวาสนาตนเองนะคะแข่งเรือแข่งพายแข่งวาสนาแข่งไม่ได้นะคะเพราะวาสนาเราสะสมมาหลายล้าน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 ชาติตามหลักของพระพุทธศาสนา ในฐานะที่เราเกิดมาใต้ร่มโพของพระพุทธองค์เราก็ต้องย่อมต้องรับฟังไว้บ้าง ดาวพุธ ขยับจากเรือนวินาศเข้าสู่เรือนลาภะในวันที่ 12 มกราคม 65 อยู่จนถึงปลายเดือน ดาวศุกร์ขยับลงมาที่เรือนภพลาภะ ในวันที่ 16 มกราคมวันที่ 19ค่ะดาวศุกร์ขยับในวันที่ 19 มกราคม คน สำหรับดาวอังคารยกจากเรือนกัมมะเข้าสู่เรือนลาภะ กัมมะการบริหารจัดการเข้าสู่เรือนลาภะ ดาว3ดวงเนี้ยค่ะ จะเป็นตัวส่งเสริมให้เกิด หนทาง หลายสิ่งหลายอย่างที่ไปในแดนบวกของคนราศีกุมเลยทันทีเพราะเจ้าเรือนลาภะก็มากุมร่างคุณอยู่ ลาภะไม่พอพระฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนกดุมภะอีก แล้วในอนาคตดาวราหูตัวการเปลี่ยนแปลงก็จะเข้าสู่เรือนการเงินการงานธุรกิจของคุณอีก ถามว่าถ้าเขาบอกว่าคนราศีกุมเป็นต่อเพื่อนในปี 2565 ก็ไม่แปลก แต่อย่าลืม การอ่านดวงมันไม่ใช่อ่านง่ายๆ ทุกคนมีโชคไหมอาจจะมีมากน้อยตามพื้นดวงของตนเอง แต่บางท่าน ไม่ได้เป็น ไปดังที่เขาทำนาย เพราะ แข่งเรือ แข่งพาย แข่งได้ แต่แข่งวาสนาไม่ได้ ขอให้คำทำนาย ใน กลางเดือนมกราคมเป็นต้นไปสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุม เฮงเฮงเฮง มากๆยิ่งยิ่งขึ้น กรรมเก่าก็ส่วนกรรมเก่า ในฐานะที่เราอยู่ในร่างใหม่ ก็เพียรพยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราเพื่อให้ก่อเกิด ดวงใหม่ที่ดีงามขึ้นในอนาคตชาตินะคะ สวัสดีค่ะ